กำลังจะต้มขนมจีน ลวกขนมจีนไว้กินไว้ยำค่ะ แช่เช่นไว้ตั้งแต่เมื่อวาน ลวกไว้เยอะๆเลย ลวกหมดนี่แหละ เพราะว่าต้องกินหมดอยู่แล้ว <laughs> ลวกแล้วก็จะยำ จะยำ ยำใส่เห็ดเอ่อเห็ดเห็ดเอ่อเห็ดมันปูที่เราไปเก็บมานี่ค่ะดอกยังเล็กอยู่ค่ะ เอ่อมันออกเยอะแล้วค่ะแต่ว่าดอกดอกยังเล็กเท่านี้ แต่มนเอามาเพราะว่า อยากกิน อันนี้คือ คั่วไว้แล้วนะคะ คั่วไว้ ดอกเล็กๆตูมๆมันจะอร่อยมาก แต่ว่ารอให้มันบานกว่านี้สักหน่อยอุ้ย สุดยอดเลยค่ะ มาดูกันนะคะมาผมจะให้ดู ลวกขนมจีน วันนี้อยู่บ้านพักตากอากาศนะคะ ลวกขนมจีนของเรา ลวกขนมจีนเสร็จแล้วเราก็จะ ยำอ่า ยำไอ้นั่นด้วยยำอ่า เราเรียกยำอะไรนะยำ ยำอ่า ยำสับอ่าสับอ่าแอปเปิลยำอ่า ยำใส่ น้ำปลาร้า อันนี้แช่เมื่อวานนี้แช่น้ำร้อน แช่ไว้แล้วก็เอาว่าเข้าตู้เย็นไว้แล้ววันนี้ก็เอาออกมาอ่าต้ม สักหน่อย ให้มันเดือดสักหน่อยเดี๋ยวเราก็นะ ข้าวเหนียวก็แช่ไว้แล้วซื้อหมูมา ที่จะรวนหมูสักหน่อยอยู่ใส่ยำด้วยกัน ซื้อหมูมาเมื่อวานนี่ หมูที่ก็หั่นเป็นชิ้นๆห้ายูโรห้าห้าสิบหกเซน เดี๋ยวเราจะรวนอยู่ นี่ไง วันนี้มาอยู่บ้านพักตากอากาศ มายำขนมจีนกันนะคะ เดี๋ยวมนจะพายำขนมจีนเนาะ ยำขนมจีนไว้กินเลยค่ะ ยำเยอะอยู่นะคะ ใส่ลงไป ใส่ขนมจีนลงไป แล้วก็ใส่หมูที่เรารวนไว้ยำขนมจีน ยำขนมจีนจ้า หมูที่เรารวนใส่เกลือใส่ รสดีใส่ ผงนัวไว้อะค่ะ แล้วก็มาปรุงรสด้วย ปลาร้าทรงเครื่องของเรา ปลาร้าทรงเครื่องของเราค่ะ แล้วก็ พริกผง มันจะใส่ข้าวคั่วนิดนึงนะคะ เพื่อความหอม แล้วก็เห็ดที่เรา เห็ดเอ่อ เห็ดมันปูที่มนคั่วไว้อะค่ะ ผงนัว ใส่หน่อยนึงไม่ต้องใส่เยอะเพราะว่าเราใส่ในเครื่องปรุงแล้ว แล้วก็จะมีรสดี หน่อยนึง แล้วเราก็คนเข้ากันก่อนจ้า ยำให้เข้ากันก่อนจ้า อุ้ยหก อืมครับ อืมหอมปลาร้า เข้ากันดี เข้ากันดีเลยค่ะ หอมมาก หอมมากค่ะ แล้วเราก็โรยด้วยผัก โรยด้วยผักสลัด โรยด้วยผักสลัดจ้า น่าอร่อยมากค่ะ เรียบร้อย มากินด้วยกันนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มากินด้วยกันค่ะ ยำขนมจีนจ้า อร่อยอร่อยจ้า <laughs> ใส่พริกผงนะคะ ปลาร้านัวๆของเรานี่แหละค่ะ <laughs> มากินด้วยกันนะคะ โอเค